ก็สวัสดีผมเรามาเดินทางกันมา ก็สวัสดีผมเราเดินทางกันมาที่ EP ที่ 3 นะครับผมสำหรับ BEYBLADE นะครับผม 4 ตัวนะครับผมซึ่งแบบว่าเป็นตำนานแล้วกันนะครับ4ตัวนี้ก็ เรารีวิวไปใช่ไหมจะมีแบบพยัคฆ์นะครับผมแล้วก็เต่าขนองผมรอบนี้เราจะมาหงแดงนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่3นะครับหงแดงตัวนี้ หน้ากล่องแบบนี้ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะใครจำได้บ้างต่อ EP ที่แล้วผมเนี่ยดูครับเต่าขนองผมเป็นสีดำมาแบบนี้เลยไม่รู้ว่า ตัวหงแดงเนี่ย ด้านหน้าเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ของจริงอาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับผมมา แกะรีวิวกันดีกว่านะครับผมมาเริ่มกันเลยครับ นี่ ลืมดูนะครับผมบริเวณหลังกล่องนะผมมาอธิบายหลังกล่องแล้วกันนะครับเนี่ยหลังกล่องก็ จะบอกต่างๆแล้วก็ ถ้ามาสังเกตนะผมมันจะมีค่าพลังบอกนะผมความสมดุลค่าต่างๆแต่ไม่รู้ว่า ค่าต่างๆที่ให้มาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับผม อย่างเช่นตัวนี้ตัวเต่านะครับ คิดว่านะผม ที่ให้มาด้านหลังน่าจะไม่จริงนะเพราะว่าค่าพลังต่างๆเท่ากันหมดนะครับผม เดี๋ยวมาดูของ ตัวพยัคฆ์ละกันครับ นี่ครับผม แต่ละกล่องแต่ละตัวค่าพลังเท่ากันหมดนะครับผม ก็เป็นไปได้ว่าด้านหลังคือแบบไว้ใจไม่ได้แล้วกันนะครับ มาแกะกันดีกว่านะครับ ด้านในก็ นี่อันนี้คือตรงปกนะครับผม นี่ครับ ได้อยู่นะครับผม มีสายมาให้ มีตัวชุดมาให้นะครับ นี่ครับก็3ชิ้นใช่ไหมครับผมตัวนี้แกนนะครับผมตัวแกนด้านในนะครับผมแล้วก็ตัวชุดนะผมมา ประกอบกันนะครับผมตัว มังกรฟ้าตัวนี้ครับถือได้ว่าตรงปกนะครับผมเหมือนกับหน้าปกนะครับ มาครับผม ประกอบกันดีกว่าแป๊บนึงครับมันต้องโชว์นิดนึงครับผมนี่แบบนี้ มาประกอบนะผมใส่ แกนแบบนี้เข้าไปนะครับผม แล้วก็ ติดแล้วก็บิดโอเคครับผมเรียบร้อยนะผม ก็มาดูรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็ด้านบนครับอย่างที่บอกไปตรงกับหน้ากล่องนะครับผมแต่ตรงกลางก็จะเป็นตัวหงแดงนะผมแล้วก็ สัญลักษณ์ตรงนี้ จะเป็นเหมือนแหลมๆนะครับผมเอาไว้แบบเอาไว้ชนนะผมตัวนี้เลยนี่ครับเป็นสองแง่งแบบนี้นะครับผม หงแดงเนี่ยไม่มี หัวของรูปหงนะครับผมสังเกตตัวอื่นเนี่ยจะมีหัวใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเนี่ยไม่มีหัวนะครับผม แล้วก็ บริเวณตรงนี้เป็นสีใสเหมือนเดิมแล้วก็มีเหล็กนะผมตัวนี้จะเห็นชัดเจนนะผม เป็นเหล็กมาแบบนี้เลย ตัวแกนด้านหลังเดี๋ยวเราจะลองมาหมุนให้ดูกันนะครับผม นะครับก็ ใส่สายเข้าไปนะผม มาดูกันดีกว่าว่าการหมุนเนี่ยการทรงตัวเนี่ยจะดีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เท่าที่ดูมันตัว ตัวแกนนี่ผมตัวแกนตรงนี้ มันดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแตกต่างจาก ตัวของเต่านะผม ที่มันไม่นิ่งนะผมนี่จะบอกนะว่าตัวเต่าสังเกตนะที่มันนิ่งและมันหมุนดีๆเนี่ยเพราะว่า นี่ครับ มันจะเป็นเหมือนแหลมๆนะครับผมแต่ว่า ตัวของหงแดงเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบตัดนะครับผมเป็นแบบเป็นทู่ๆแบบนี้ เหมือนกับตัวของเสือนะผมนี่ครับจะเป็นแบบทู่ๆแบบนี้เหมือนกันนะผม ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่มันทู่ๆแบบเนี้ยมัน ส่งผลดีหรือ มันทำอะไรได้บ้างนะผมแต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ย <laughs> การทรงตัวผมสู้ตัว เต่าไม่ได้นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวของมังกรฟ้าตัวสุดท้ายที่เราจะรีวิวในคลิปถัดไปเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับตัวมังกรฟ้านะครับผมใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับงานนี้เป็นงานจีนนะผมบอกก่อนงานจีนราคากล่องละ40 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งของแท้แล้วก็ของจีนให้ไปเลือกซื้อกันนะครับผมโอเคก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยกันเพราะว่าความรู้เนี่ย ก็เป็นความรู้สมัยเมื่อก่อนนะผมก็แบบไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายไม่ได้แบบโอ้โหอันนี้ต้องเป็นตัว ป้องกันตัวนี้เป็นสายนู่นสายนี้สายนั้นสายนี้ก็ไม่ได้แบบช่ำชองอะไรเมื่อก่อนก็คือแบบใส่กันแบบดะดะฉะฉะกันไปนะครับผมสมัยนี้แบบโอ้โหมันแบบมีการแต่งนู่นแต่งนี่นะผมเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับผมอาจจะมีนะผมเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าใครไปเจอนะผมมันจะทำเป็นแบบเหล็กเมื่อก่อนผมเคยมีเพื่อนผมเหล็กแบบเนี้ย มันใส่ซ้อนกัน4ชั้นน่ะคิดดูครับผม คือไม่มีใครสามารถสู้มันได้เลยเพราะว่าใครเข้ามาชนเนี่ยกระเด็น หาย กระเด็นไม่พอผมแตกหักนะผมโอ้โหเมื่อก่อนสู้กันแล้วก็มันจะมีเป็นแบบสะเก็ดไฟนะผม อยู่บริเวณของตรงขอบเหล็กเวลามันเหล็กมันชนกันเนี่ยมันจะมีสะเก็ดนะผมแต่ว่าสมัยเนี่ย ไม่มีนะผมแล้วก็ไม่เห็นใคร ออกมาใช้กันเลยนะเพราะว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันว่า แถวแถวร้านของเล่นเด็กหน้าโรงเรียนยังมีอยู่หรือเปล่านะผมที่เป็นแบบเหล็กๆแล้วก็มีสะเก็ดไฟ นะผมใครที่แบบ ได้ยินผมพูดแบบเนี้ยอย่างน้อยก็ต้องอายุ 30 ขึ้นนะผมเมื่อก่อนต้องได้เล่นกันแน่นอนผม เหมือนจะวงละ 5 บาทนะผมถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเหล็กวงละ 5 บาท ไม่ใช่แบบอันเล็กๆนะผมมันใหญ่นะผมโอ้โหใหญ่กว่าตัวเบเบดอีกครับน่าจะประมาณ 2-3 เท่านะผม พอจะเห็นภาพ30 บวกเนี่ยเห็นภาพแน่นอนแต่ว่าถ้าใครแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ผมไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ